บ้านแต้โคกสูง บ้านท่าสำราญเนี่ย100 ครัวเรือนขึ้นไปเนี่ยเราก็ให้มากขึ้น เฉลี่ยตามครัวเรือนเนาะเพราะฉะนั้นปีนี้พวกเราไปแล้วรับไปแล้วเนี่ยปีหน้า ถ้ามีการประกาศภัยหนาวของอำเภอหนองสองห้องอีกอบต.ของเราโนนธาตุเราก็จะแจกเครื่องกันหนาวให้อีกแต่อาจจะไม่ได้เป็นชุดที่ของพวกเรามารับในวันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นไปอีกเนาะ ผลัดเปลี่ยนกัน แต่ถ้า ผมยังเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุอยู่ แต่ที่ต่อไปเนี่ยผมได้แจกอย่างนี้ทุกปีอีก 2-3 ปีท่านก็จะได้มารับกับผมอีก เนาะ เอาจนว่า ครับขอบคุณครับ ผู้ว่าตบนี่ว่าอยากให้เปลี่ยนเงินว่า คือตบประทันมูเนาะบ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้ใครมีตู้ที่เก็บผ้าห่มเนี่ยเต็มแล้ว ผมคิดว่าเต็มอยู่เลย ตั้งแต่ผมเข้ามา9 ปีเนี่ยผมแจกทุกปีนะ เห็นหน้าซ้ำๆมาเรื่อยเลยมาเรื่อยเลยโอ้ยตู้กับว่าไงไปไหนที่หาผืนก็เต็มแล้วเนาะเต็มแล้วไม่เป็นไรครับเครื่องกันหนาวเนี่ยปีนี้ถ้ามันร้อนแล้วนะ เก็บไปเลย ถุงยางอย่างดีฝุ่นไม่เข้า ถ้าตู้เต็มแล้วเอาไปไว้อยู่บ้าน ปีหน้าหนาวมากเอามาห่ม คิดว่าโอ้ผ้าห่มเนี่ยนายกสันแจกเด้ออบต.โนนธาตุแจกเด้อให้คิดเห็นอบต.โนนธาตุเนี่ยเด้อ คิดเห็นแล้ว ถ้ามีการเลือกตั้งอีกก็โอ้เบอร์นั่นเฮา เป็นก็ไปบริหารงานให้ความอบอุ่นก็เฮาดีเนาะเลือกเข้ามาอีกก็ได้สอบต.หลายๆคน4 ปีเลือก4 ปีเลือกเนาะ4 ปีเลือก แต่ว่าสอบต.กับผู้ใหญ่บ้านก็ อย่าไปเอาคือตำบลอื่น เอาแต่พี่น้องเจ้าของมาบ้านเนี่ยโดนเข้าบ้านเขาด่าหรือแจกของได้แต่พี่น้องผู้ใหญ่บ้านพี่น้องอบต.พี่น้องนายก ผู้อื่นก็ได้แป๊บเดียวอันนั้นล่ะอันนี้ที่บ่ออกเนาะ ครับเพราะฉะนั้นผมคงจะพบปะกับพ่อแม่พี่น้องครับชาวตำบลโนนธาตุของเราในวันนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหลังจากเรารับผ้าห่มเสร็จแล้ว ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพ
เป็นหมู่บ้านแบบเก่า
การแจกผ้าห่มในวันนี้ แต่ละหมู่หมู่ 1หมู่ 2หมู่ 3หมู่ 4หมู่ 5ถึงหมู่ 11จะออกมาทีละหมู่
ถ่ายอยู่
ทีละหมู่ออกมารับข้างหน้า
สบตเอามาทั้งหมดเลย
ตอนแรกก็คิดว่าจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ยืนทำเหมือนเดิม
นำผ้าห่มไปให้ทุกท่านอยู่ที่นั่งที่เก้าอี้ผมคิดว่ามันจะวุ่นวายด้วยเพราะฉะนั้นผู้ที่จะแจกเนี่ยจะมายืนแถว
ครับ
ก็ ให้แต่ละหมู่เนี่ยออกมาอยู่ตรงหน้าผู้ที่จะมอบ พอพร้อมแล้วก็ รับแล้วก็เดินกลับไปนั่งที่เดิมอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับเด้ออย่าเพิ่งกลับบ้าน เดี๋ยวหลังจากแจกผ้าห่มเสร็จหมดปั๊บเนี่ย จะมีการถ่ายรูปร่วมกัน เพื่อจะนำ ภาพถ่ายเนี่ยไปลงเว็บของอบต.โนนธาตุเราเพราะว่าเว็บไซต์ของอบต.โนนธาตุเราควบคุมการ ควบคุมเว็บโดยปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุคือคุณ somchai uthaipradit มีคนเข้าชมไม่ใช่น้อยครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นแสนแล้วเดี๋ยวนี้ก็เป็นแสนแล้วเพราะว่าเราอัปเดตคือเขาเปลี่ยนข่าวสารใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นหลังจากรับผ้าห่มครบทุกหมู่บ้านแล้วเนี่ยจะมีการถ่ายรูปก่อน ค่อยกลับกันเด้อครับเด้อครับสำหรับผมก็คงจะ จบการทักทายพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเอาพวกเรามา